ต่อไปจะเป็นการบันทึกรายได้และค่าใช้จ่ายอื่นๆค่ะ การบันทึกรายได้อื่นๆนะคะ เลือกทะเบียน จากนั้นเลือกทะเบียนรายได้อื่นๆ คลิกที่เพิ่มค่ะ การเพิ่มนะคะให้เลือก แอด หนึ่งนะคะ จากนั้นเปลี่ยนรหัสค่ะ เมื่อเพิ่มรหัสแล้วนะคะ ใส่รายละเอียดของรายได้อื่นๆ ใส่จำนวนเงิน รหัสบัญชี เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ ให้คลิกที่บันทึกค่ะ เมื่อทำการบันทึกทะเบียนรายได้อื่นๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เลือกที่ไอคอนรายได้ จะปรากฏหน้าจอสำหรับกรอกรายละเอียดรายได้อื่นๆ ให้ทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ โดยคลิกที่เพิ่ม เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้ว ให้บันทึกค่ะ ก็เสร็จสิ้นการบันทึกรายได้อื่นๆแล้วนะคะ ส่วนการบันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆ ก็มีขั้นตอนเช่นเดียวกันนะคะ คือคลิกที่ทะเบียนค่ะ จากนั้นเลือกทะเบียนค่าใช้จ่าย คลิกที่เพิ่มนะคะ เมื่อกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้วให้คลิกที่บันทึกค่ะ จากนั้นให้เลือกไอคอนค่าใช้จ่าย คลิกที่เพิ่มนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบถ้วนแล้วให้คลิกที่บันทึกค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ